ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ท่ามกลางเสียงเห่าและสายตาที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวของหมาจรจัด เราอาจพบความจริงที่หลายคนมองข้าม ใครจะคิดว่าสถานที่ที่ปราศจากคนเหลียวแลแห่งนี้ จะเป็นความหวังของชีวิตเล็กๆ ที่ถูกละเลยในสังคมที่วุ่นวาย
จุดเริ่มต้น ตั้งสถานสงเคราะห์สัตว์เนี่ยเราเริ่มตั้งมาตั้งแต่ พุทธศักราช 2565 นะครับเพราะเนื่องจากว่า สุนัขจรจัดที่อยู่ในเขตเทศบาลเนี่ย มีจำนวนมากขึ้นนะครับทีแรกเราก็คิดว่า สุนัขจรจัดเนี่ยที่มีอยู่ทั่วไปที่ไล่ทำร้ายประชาชนเนี่ย ตัวที่มันดุๆเนี่ย เราก็จะเก็บไปไว้ที่สถานสงเคราะห์นะครับพอทำจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับได้ในระดับหนึ่งแต่จริงๆต้นเหตุมันเนี่ย เราต้อง รับเลี้ยงสุนัขที่อยู่กับเราเนี่ย จนตลอดชีวิตนะครับและทีนี้พอตลอดชีวิตเนี่ย งบประมาณมันก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้เยอะสุนัขตัวนึงเนี่ยเราต้องเลี้ยงมัน อย่างน้อยก็10 ปีนะครับต้องดูแลเขาเป็น10 ปี กว่าเขาจะ ชีวิตหาไม่
ในสังคม หมาจรจัดนับแสนตัว เดินเตร็ดเตร่ในเมืองและชนบท หลายตัวอดอยาก ป่วยไข้ และถูกมองเป็นปัญหาของชุมชน แต่เบื้องหลังสายตาเศร้าเหล่านั้น พวกมันล้วนเคยมีความฝันและความต้องการ เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ณ สถานสงเคราะห์หมาจรจัดแห่งนี้ เหล่าอาสาสมัครได้มอบความรัก ความหวัง และอนาคตใหม่ให้พวกมัน
การทำงานสำหรับพี่ตรงนี้พี่ต้องใช้ความว่าจิตเมตตาให้สูง ทั้งสัตว์ทั้งเพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณมองว่ามันสกปรกมันยี้มันอี้นี่คุณทำไม่ได้แน่นอนเพราะหลายคนที่เข้ามาตรงนี้พอรู้ว่าการเก็บมันต้องใช้มือเก็บ มันไม่ได้ใช้เครื่องฉีด ไม่เอาละ คือถ้าคุณมองเป็นว่ามันธรรมชาติแล้วมันธรรมดาที่ว่าทุกคนต้องพบอ่ะ ถามว่าเราล้างก้นเราก็ต้องล้างเองถูกไหมแล้วเราจะให้ใครมาล้างถ้าคุณไม่มีจิตตรงนี้คุณทำไม่ได้ ถ้าคุณมองเป็นโอ้โหไม่เอาสกปรกอ่ะมันไม่ใช่แต่ถ้าคุณมองว่ามันเป็นธรรมชาติโอเคมันทำได้
สถานสงเคราะห์หมาจรจัดแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงที่พักพิง แต่ยังเป็นศูนย์กลางของความหวังในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหมาที่เคยถูกทอดทิ้ง บทบาทของพวกเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การให้อาหารหรือที่หลบภัย แต่ยังรวมถึงการดูแลรักษา การฉีดวัคซีน การทำหมัน และการฟื้นฟูจิตใจ เพื่อเตรียมพวกมันให้พร้อมสำหรับการหาบ้านใหม่
สถานสงเคราะห์หลักๆเนี่ยเราได้งบประมาณหลักจากเทศบาลเลยค่ะ ก็คือเป็นงบที่เราจัดสรรให้สำหรับการบริหารจัดการภายในสถานสงเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่ายารักษาเนาะแล้วก็ค่าพนักงานดูแลสถานสงเคราะห์ ค่าน้ำค่าไฟ สวัสดิการเนี่ยถ้าฉีดวัคซีนก็คือเราได้งบประมาณอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า นะคะ แต่ว่าในส่วนของ ถ้าจะมีปัญหาก็คือการควบคุม การเกิดนี่แหละค่ะที่มีปัญหา ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ตอนนี้เราใช้งบประมาณหลักจากปศุสัตว์จังหวัด แต่ว่าเขาดูแลภาพรวมทั้งจังหวัดไม่ใช่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แต่ก็มีความต้องการในการที่จะให้ ควบคุมทำหมันสุนัขเยอะขึ้นทั้งสุนัขและก็แมวนะ แล้วก็ งบประมาณส่วนอื่นก็ไม่มีค่ะ
ทำงานตรงนี้นะลูก ส่วนหนึ่งกับรายได้ก็จริงแต่อีกส่วนหนึ่ง ที่สำคัญคือต้องมีใจ พ่อหมาเนี่ยมาร้อยพ่อพันแม่มาไม่ใช่คอกเดียวกันมาแล้วนิสัยเขาแต่ละตัวนะลูก ใจอะสำคัญ เอาคำว่าเมตตาสงสารไว้ให้เยอะไม่ต้องรักเขาหรอกลูก รักกันไม่นาน แต่ถ้าคำว่าสงสารเขาอะเมตตาเขา
ในท้ายที่สุดนี้ ชีวิตหมาจรจัดอาจดูเล็กน้อยในสายตาของใครบางคน แต่สำหรับพวกเขาผู้ที่เสียสละเวลาและกำลังกาย ทุกชีวิตล้วนมีค่าเท่ากัน เราหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราทุกคนได้เห็นถึงพลังของความเมตตา เพราะการเปลี่ยนแปลงในสังคมที่เริ่มต้นจากหัวใจของคนเพียงหนึ่งคน และบางครั้งก็เริ่มต้นด้วยสายตาคู่หนึ่งที่มองเราด้วยความบริสุทธิ์เช่นกัน